สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Bass Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปคาคาชินะครับ ที่เพื่อนๆขอมานะ แล้วก็เป็นการอ่านหนังสือของจิรายะนะครับ เป็นหนังสือสุดโปรดของคาคาชินะ ที่เวลาว่างเขาก็จะหยิบมาอ่านตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าหนังสือนี้มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ คลิปนี้จะไม่ได้วาดแค่คาคาชินะทุกคน เราก็จะมาวาดเจ้าเหล่าลูกศิษย์ของคาคาชินะครับ นั่นก็คือนารูโตะ ซาสึเกะ แล้วก็ซากุระนั่นเองนะครับ ที่กำลังแอบซุ่มมองคาคาชิอยู่นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะซุ่มมองอะไรนะ ก็มีอยู่ตอนหนึ่งนะครับ ที่เจ้าสามคนเนี่ยมันอยากจะเห็นหน้าตาที่แท้จริงของคาคาชิ มันก็ได้ทำการวางแผนนะครับ กับเหล่านินจาพวกรุ่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะมาเปิดโปงหน้าตาที่แท้จริงของคาคาชินะและในตอนสุดท้ายนะที่พวกนารูโตะพยายามแล้วแต่ก็ไม่สามารถทำสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพาไปอาบน้ำพาไปกินราเมงนะครับ ก็ไม่เห็นนะครับ และก็ในตอนจบของตอนนะครับ คาคาชิก็เปิดหน้าให้ดูนะ แต่ภายใต้หน้ากากมันก็ยังเป็นหน้ากากเหมือนเดิมนะครับทุกคน อะไรก็ไม่รู้นะครับ อาจารย์คนนี้ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบมากเลยนะครับ คาคาชิเนี่ย มันมีเสน่ห์ตอนที่มันมีผ้าปิดจมูกนี่นะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็จะวาดให้ดูเฉยๆนะ ก็ไม่ระบายสีด้วยนะครับ การวาดให้ดูนะทุกคน เราจะพักการระบายสีไปก่อนสักคลิปแล้วกันนะครับ โอเค เพื่อนๆที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยแล้วกันนะ และคนที่เข้ามาดูใหม่แน่นอนครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม คลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะ อาจจะเป็นตัวละครของน้องที่ขอเข้ามาอีกก็ได้นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคาคาชิที่กำลังเดินอ่านหนังสือโดยไม่รู้อิโหน่อีเหน่ว่ามีคนตามสะกดรอยอยู่นั่นเองครับ ก็คือเจ้าลูกศิษย์สามคนนั่นแหละ ที่กำลัง เป็นเด็กน่ารักเลยนะกำลังดื้อเลยครับตอนนี้นารูโตะซาสึเกะแล้วก็ซากุระ ก็มีเพียงคาคาชินี่แหละครับที่ดูแลพวกเขานะ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย